สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้น้องธงฟ้าขายดีจะมาสาธิตวิธีการซื้อซ้ำจากใบสั่งซื้อเดิมจากแอปธงฟ้าขายดีแบบง่ายๆ ใช้สะดวกรวดเร็ว มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มที่กดรายการสั่งซื้อเพื่อซื้อซ้ำอีกครั้ง กดเลือกเอกสารที่ต้องการ กดเลือกซื้อซ้ำอีกครั้งเพื่อซื้อสินค้าในเอกสาร กดดำเนินการต่อ หากไม่มีการสั่งซื้อเพิ่มให้กดชำระเงิน กดวันและเวลาในการจัดส่งจากนั้นกดยืนยันคำสั่งซื้อ การซื้อซ้ำจากใบสั่งซื้อเดิมบันทึกเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะว่าการซื้อซ้ำจากใบสั่งซื้อเดิมจากแอปธงฟ้าขายดีง่ายสะดวกสบายอย่างที่น้องธงฟ้าได้บอกไว้ข้างต้น